สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเข้าสวนนะคะจะมาตัดกล้วยนะคะทุกคน อันนี้คือเครือที่เพิ่งจะออกลูกนะคะ ยังไม่แก่ เดี๋ยวก็จะมาตัดดอกเขาเดี๋ยวให้เขาแก่อีกนิดนึงเนาะค่ะ วันนี้เป้าหมายก็จะมาตัดตรงนี้ค่ะ คืออันนี้เขาแก่เต็มที่แล้วล่ะ คือมันลบเหลี่ยมแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เหลืองคาต้นนะคะ บางทีปล่อยให้เหลืองคาต้นเนี่ย เขาก็จะแบบคือเราอะมาไม่ทันแล้วมันก็แตกนะคะ บางทีทำงานแล้วก็ไม่ได้เข้าสวนมันก็จะแตก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแก่เต็มที่แล้วเราก็ได้โอกาสตัดเลยเนาะวันนี้เนาะนะคะ โอเควันมือนึงก็ถือกล้องเนาะ <laughs> มือนึงก็จะตัด เราจะตัดตรงนี้ดีกว่าเนาะเอาตัดแล้วนะ นี่ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาปึ๊บโอเค คุณผู้ชม โอเคกำลังดีแหละ <laughs> กำลังลงมาแล้วค่อยๆค่อยๆโน้มลงมา โอเคค่ะ โอเคนะคะอึ๊บนี่ได้แล้วคุณผู้ชมคะโอเค เดี๋ยวเราเอาไปคุณผู้ชม <laughs> เอาเดี๋ยวจะเอาล้างก่อนนะคะ มาล้างแล้วก็ <coughs> ล้างเผื่อมีแมลงเนาะโอเค ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยล้างแล้วก็ค่อยบ่มเขานะคะ อีกสักประมาณ 4-5 วันเดี๋ยวก็จะเหลืองแล้วเนาะขอบคุณค่ะทุกคน